สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในสัปดาห์นี้นะคะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 4 แล้วสำหรับการเรียนในเรื่องคำราชาศัพท์ วันนี้มิตรจะสรุปทบทวนนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจเรียนรู้แล้วเราจะมาประเมินท้ายบทเรียนร่วมกันค่ะ ค่ะสำหรับตัวชี้วัดนี้นะคะ ก็คือการใช้คำราชาศัพท์ที่ถูกต้องนักเรียนจะไม่ลืมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนความหมายและที่มาของคำราชาศัพท์กันนะคะ
คำราชาศัพท์หมายถึงคำสุภาพที่ใช้ให้เหมาะสมกับฐานะของบุคคลต่างๆ ซึ่งใช้กับบุคคลต่างๆ ต่อไปนี้ครับ 1. พระมหากษัตริย์และพระราชินี 2. พระบรมวงศานุวงศ์ 3. พระภิกษุสงฆ์และสามเณร และ 4. สุภาพชนครับ เรามาค่อยๆดูไปทีละหัวข้อเลยดีกว่านะครับ เพราะการใช้คำราชาศัพท์นั้น ก็มีระดับแตกต่างกันออกไป โดยเริ่มต้นที่คำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ เป็นคำราชาศัพท์ที่นำมาใช้เพื่อต้องการยกย่องให้เกียรติ ดังนั้นทสถิตในใจกันนะครับ ที่มาของคำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์นั้นมีที่มาอยู่2อย่างครับ คือ 1. รับมาจากภาษาอื่น ภาษาเขมร เช่น โปรด เขนย เสวย เสด็จ เป็นต้นครับ และภาษาบาลีสันสกฤต เช่น อาพาธ เนตร หัตถ์ โอรส เป็นต้นครับ และ 2. การสร้างคำขึ้นมาใหม่ โดยการประสมคำ เช่น ลูกหลวงซับพระพักตร์ตั้งเครื่อง เป็นต้นครับ มาเริ่มกันที่คำนามราชาศัพท์ครับ ใช้คำว่า พระบรม พระราช พระนำหน้า เช่น พระหัตถ์ มือ พระบรมราชโองการ คำสั่ง พระราชวัง ที่ประทับของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ พระโอษฐ์ ปาก พระชิวหา ลิ้น พระเนตร ดวงตา พระกร ปลายแขน พระอุทร ท้อง พระบาท เท้า พระปัปผาสะ ปอด พระขนง คิ้ว พระปราง แก้ม พระสอ คอ พระมัตสุ หนวด พระโลมา ขน
มีคำนามราชาศัพท์แล้ว ยังมีคำสรรพนามราชาศัพท์ ซึ่งแบ่งเป็นสรรพนามบุรุษที่ 1 บุรุษที่ 2 และบุรุษที่ 3 สำหรับสรรพนามบุรุษที่ 1 นะคะ ใช้คำว่าข้าพระพุทธเจ้า กระหม่อม หม่อมฉันนะคะ เป็นเราจะใช้พูดเมื่อผู้พูดนั้นมีศักดิ์ต่ำกว่า ฉะนั้นผู้ที่พูดจะใช้คำนี้เมื่อผู้ฟังนั้นมีศักดิ์ที่ต่ำกว่านะคะ ต่อไปสรรพนามบุรุษที่2นะคะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เราจะใช้พูดกับองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ต่อไปสรรพนามบุรุษที่3นะคะ ใช้คำว่าพระองค์นะคะ เมื่อกล่าวถึงพระองค์ท่านนะคะ ใช้แทน กับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เมื่อเรากล่าวถึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปยังมีคำกริยาราชาศัพท์นะคะเด็กๆลองไปฟังนะคะมีข้อสังเกตเทคนิคการจดจำค่ะ
ต่อมาเป็นคำกริยาราชาศัพท์อันนี้อย่าใช้ผิดกันนะครับคำไหนใช้ทรงคำไหนใช้ทรงพระหรือไม่ต้องใช้เลยก็ได้ไปดูกันเลยคำกริยาราชาศัพท์ใช้คำว่าทรงนำหน้าคำนามหรือคำกริยาทั่วไปครับเช่นทรงสร้าง สร้างทรงม้าขี่ม้าทรงดนตรีเล่นดนตรี ทรงฟังทรงยืนทรงยินดี ใช้คำว่าทรงพระนำหน้าคำกริยาที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วเช่นทรงพระสุบินฝันไม่ใช้คำว่าทรงนำหน้าคำกริยาที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วเช่นตรัสพูดเสวยกินเสด็จไป กริ้วโกรธประชวรป่วยประสูติเกิดทูลบอกถวายให้บรรทมนอนประทับอยู่โปรดรักชอบ เรามาดูตัวอย่างคำราชาศัพท์กันดีกว่าครับมีเยอะมากเลยนะครับไม่รู้ว่าน้องๆจะจดกันไหวหรือเปล่าไปเริ่มกันเลยครับ ฉลองพระองค์หมายถึงเสื้อฉลองพระบาทหมายถึงรองเท้าเครื่องเสวยหมายถึงของเสวย พระยี่ผู้หมายถึงที่นอนพระวิสูตรหมายถึงม่านมุ้ง พระแสงปืนหมายถึงปืน รัดพระองค์หมายถึงเข็มขัด พระทวารหมายถึงประตู พระฉายหมายถึงกระจกส่องพระสุธารสหมายถึงน้ำดื่ม พระกุณฑลหมายถึงตุ้มหู ฉลองพระหัตถ์ช้อนหมายถึงช้อนฉลองพระหัตถ์ส้อมหมายถึงส้อมพระจุฑามณีหมายถึงปิ่น ธานพระกรหมายถึงไม้เท้าน้ำจันทร์หมายถึงเหล้า
ค่ะเด็กๆเมื่อสักครู่ก็เป็นคำราชาศัพท์นะคะที่ใช้ กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ต่อไปเราจะลองไปดูคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์กันนะคะเด็กๆ
สำหรับคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์เราจะไม่พูดกับพระสงฆ์เสมอกับเรานะครับเพราะท่านถือเป็นนักบวชในร่มกาสาวพัสนั่นไงคำราชาศัพท์มาตั้งแต่เริ่มเลยครับคำว่ากาสาวพัสคืออะไรงงกันใช่หรือเปล่าครับหรือมีใครรู้บ้าง กาสาวพัสในความหมายรวมๆก็คือผ้าเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นภิกษุสามเณรในพุทธศาสนานั่นเองครับซึ่งไทยเรามีคำพูดที่ใช้กับพระภิกษุโดยเฉพาะอยู่ประเภทหนึ่งบางทีก็เป็นคำที่พระภิกษุเป็นผู้ใช้เองซึ่งคนไทยส่วนใหญ่จะรู้จักกันหมดแล้วเช่นคำว่าอาตมาภาพหรืออาตมามีความหมายเท่ากับฉัน บางคำก็ทั้งท่านใช้เองและเราใช้กับท่าน เช่นคำว่าฉัน หมายถึงกินเป็นต้นครับ การพูดกับพระภิกษุต้องมีสัมมาคารวะสำรวม ไม่ใช้ถ้อยคำที่เป็นไปในทำนองพูดเล่น หรือพูดลอยๆ ซึ่งจะเป็นการขาดความเคารพไปสำหรับพระภิกษุ มาดูกันดีกว่าว่าคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์นั้นได้แก่อะไรบ้าง ภัตตาหารหมายถึงอาหาร ปัจจัยหมายถึงเงินสำหรับปัจจัยสี่ ลิขิตหมายถึงจดหมาย อาตมาหมายถึงฉัน มหาบพิตรหมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน โยมหมายถึงญาติ นิมนต์หมายถึงคำเชิญพระ อาพาธหมายถึงป่วย มรณภาพหมายถึงตาย ฉันหมายถึงรับประทาน ทำวัดหมายถึงสวดมนต์ จำวัดหมายถึงนอน ปลงผมหมายถึงโกนผม กุฏิหมายถึงเรือนพักในวัด อุปสมบทหมายถึงบวช บวชเป็นพระภิกษุ บรรพชา หมายถึงบวช บวชเป็นสามเณร ลาสิกขา หมายถึงสึก คิลานเภสัชหมายถึงยารักษาโรค ครองผ้าหมายถึงแต่งตัว ถวายอดิเรก หมายถึงกล่าวบทอวยพรพระมหากษัตริย์ บิณฑบาตหมายถึงรับของใส่บาตร ปลงอาบัติหมายถึงแจ้งความผิดให้ทราบ พเดียงสงฆ์หมายถึงแจ้งให้สงฆ์ทราบ สุผ้า หมายถึงซักผ้า ย้อมผ้าครับ
ค่ะสำหรับคำราชาศัพท์ต่อไปนะคะเป็นคำราชาศัพท์ที่เรียกว่าคำสุภาพนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคำราชาศัพท์ใช้กับสุภาพชนทั่วไปในคำราชาศัพท์ในหมวดนี้นะคะเราสามารถใช้ได้ทั้งเป็นภาษาพูดและภาษาเขียนที่เราได้เรียนกันไปนะคะเดี๋ยวเราลองไปชมเพิ่มเติมนะคะเพื่อเป็นความรู้เด็กๆตั้งใจชมนะคะและเดี๋ยวท้ายบทเรียนเราจะมาสรุปประเมินร่วมกันค่ะ
มาดูกันที่คำที่ใช้กับสุภาพชนกันต่อเลยครับ คำสุภาพหมายถึงคำที่ไม่หยาบคาย เหมาะสมใช้กับบุคคลทั่วไป หรือตามฐานะของบุคคล เป็นการเลือกใช้คำให้ถูกต้อง เหมาะสม ตามกาลเทศะและบุคคล คำสุภาพเป็นส่วนหนึ่งของคำราชาศัพท์ กฎเกณฑ์การใช้คำสุภาพ ไม่มีกำหนดตายตัว บางคำใช้ในภาษาพูด บางคำใช้ในภาษาเขียน ได้แก่คำสุภาพที่ไม่ใช้คำหยาบคาย ส่อเสียด คำที่แสดงความไม่สุภาพครับ กู หมายถึงฉัน เรา มึง หมายถึงท่าน เธอ คุณ กิน แดก หมายถึงรับประทาน เมีย หมายถึงภรรยา ผัว หมายถึงสามี แนวทางการใช้คำสุภาพ 1. เปลี่ยนคำพูดกลางๆเป็นคำสุภาพ เช่น ไม่รู้ เปลี่ยนเป็นไม่ทราบ 2. ใช้คำว่าครับหรือค่ะ ลงท้ายประโยค 3. เลี่ยงคำพูดที่ผู้ฟังไม่สบายใจ คำราชาศัพท์ของไทยเรามีหน้าที่และระดับการนำไปใช้แตกต่างกันออกไปครับ น้องๆอย่าลืมให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้กันด้วยนะครับ
ค่ะนักเรียนทุกคนจากการที่หนูได้ชมคลิปไปนะคะมิกจะขอสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งเรามาทบทวนเรื่องถ้อยคำกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าลักษณะของถ้อยคำที่เป็นถ้อยคำสุภาพนั้นมีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะคะนักเรียนพึงจดจำและนำไปปฏิบัตินะคะเรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่งค่ะนักเรียน ข้อนี้นะคะออกเสียงอ่านตามลูกจะต้องไม่เป็นคำห้วนหรือคำที่กระด้างน้ำเสียงที่ใช้นะคะเวลาที่เราสนทนาโดยเฉพาะเราจะพูดเป็นทางการกับผู้ใหญ่นั้นเราควรมีน้ำเสียงที่สุภาพนอบน้อมนะคะอ่อนโยนนะคะสำหรับนักเรียนชายนักเรียนหญิงก็มีน้ำเสียงที่อ่อนหวานต่อไปข้อที่2จะต้องไม่เป็นคำหยาบหรือเป็นคำด่า นะคะนักเรียน เราเป็นเด็กดีที่น่ารักอยู่แล้วนะคะเราจะไม่ใช้คำหยาบคายพูดคุยสนทนากันนะคะและ ใช้คำที่สุภาพกับทุกคนนะคะลูกต่อไปข้อที่3ค่ะ เรา จะไม่ใช้คำผวนนะคะในการที่ สนทนากับบุคคลอื่น ไม่เป็นคำแสลงหรือคำขนอง ต่อไปไม่เป็นคำภาษาต่างประเทศ ต่อไปข้อที่6แล้วคำที่สุภาพจะต้องไม่เป็นคำอุทานที่ไม่แสดงความเคารพ เพราะฉะนั้น6ข้อนี้ค่ะ เป็นลักษณะของถ้อยคำสุภาพที่หนูควรที่จะจดจำและนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง ประเมินผลการเรียนรู้และตรวจสอบความเข้าใจให้นักเรียนเขียนคำราชาศัพท์ให้สัมพันธ์กับคำสามัญที่กำหนดให้เรามาตอบไปพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่1คือคำว่าผม ผมคำราชาศัพท์คืออะไรคะ มาแล้วนะคะ นี่เป็นคำที่ใช้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะกับพระมหากษัตริย์พระเกศาค่ะตอบถูกไหมคะต่อไปตานะคะ เรียนตอบเลยนะคะ ถูกกันไหมคะพระเนตรนะคะต่อไปคอค่ะ คอคืออะไรคะ พระสอนะคะอ่านไปด้วยนะลูกต่อไปข้อ4ไหล่ค่ะ ไหล่คืออะไรคะ ไหล่คือพระอังสาค่ะต่อไปค่ะต้นแขนนะคะต้นแขนเรียกว่า พระพาหาหรือพระพาหุนะคะต่อไปข้อ6หมวกค่ะหมวกคืออะไร พระมาลา ข้อ7ยาค่ะ พระโอสถ ไปนะคะข้อ8นะคะ กำไลข้อมือคือทองพระกรค่ะ ต่อไปนะคะอาวุธก็คือพระแสงนะคะ และต่อไปแว่นตาค่ะลูกแว่นตาคืออะไรคะฉลองพระเนตร เก่งมากค่ะเด็กๆถูกหมดไหมคะ10ข้อนี้นะคะจะมีหลายคำที่เรามีความคุ้นเคยแต่ก็จะมีคำที่เราจะต้องเรียนรู้ใหม่ฉะนั้นนักเรียนอ่านบ่อยๆนะคะแล้วเราจะจำได้และใช้ได้ถูกต้อง ค่ะต่อไปอีกแบบฝึกหนึ่งนะคะให้เราเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนคำที่คุณครูได้พิมพ์ตัวหนานะคะ ให้เป็นคำที่ใช้สำหรับพระภิกษุกันบ้างนะคะนำมาเป็นคำสามัญนะคะ ข้อ1ประชาชนไม่ควรใส่ปัจจัยลงในบาตรพระที่มาบิณฑบาต คำว่าปัจจัยนะคะปัจจัยนั้นหมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงอะไรคะ หมายถึงเงินค่ะยังจำได้ไหมคะ ต่อไปนะคะข้อที่2ลูกพระคุณเจ้านั่งบนอาสนะที่จัดเตรียมไว้อาสนะคืออะไรนั่งบนอาสนะ นักเรียนต้องตอบได้แน่ๆ เราไปกันเลยนะคะเฉลยนะอาสนะก็คือที่นั่งสำหรับพระสงฆ์นั่นเองค่ะต่อไปข้อ3ค่ะลูก นิมนต์พระคุณเจ้าที่นี่ครับคำว่านิมนต์ก็คือคำว่า เชิญนั่นเองหมายถึงเชิญนะคะต่อไปข้อที่4หลวงพ่ออาพาธไม่สามารถรับกิจนิมนต์ได้คำว่าอาพาธนั้นหมายความว่า ป่วยนะคะหมายความว่าป่วย ต่อไปข้อที่5ลูก หลวงพ่อเข้าจำวัดแล้วคำว่าจำวัดค่ะ จำวัดนี้คืออะไร คือการนอนนะคะสุดท้ายแล้วค่ะแบบฝึกหัดสุดท้ายแล้วให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ข้อ1เมื่อนั้นพระปิตุลาเรืองศรีคำที่พิมพ์ตัวหนาคือคำนี้ค่ะ พระปิตุลา หมายถึงใครเอ่ยจำได้ไหมคะ หมายถึงลุงนะคะต่อไปข้อ2ค่ะพระบรมฉายาลักษณ์หมายถึงอะไรคะลูกคำว่าพระบรมฉายาลักษณ์เราได้คุ้นชินคุ้นเคยมากกับคำนี้นะคะนั่นก็หมายถึงรูปถ่ายนะคะต่อไปค่ะลูกข้อที่3ค่ะ ทรงพระราชสมภพก็หมายถึงเกิดนะคะและข้อ4คำราชาศัพท์ของคำว่าคำสั่งคืออะไรคะเราเคยทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ คือคำว่าพระบรมราชโองการ นะคะและข้อที่5ทรงมีพระราชปฏิสันถานหมายถึงอะไรคะคำว่าพระราชปฏิสันถานมีคำว่าทรงอยู่หน้านะคะทรงมีพระราชปฏิสันถาน นั่นหมายถึงการทักทายนะคะ พระมหากษัตริย์สมเด็จพระราชินีทรงมีพระราชปฏิสันถาร นะคะ ให้กับประชาชนนะคะ มีที่มาเฝ้ารับเสด็จ นะคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆไม่คิดว่านักเรียนทุกคนต้องผ่านการประเมินนี้แน่ๆเลยนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขในการพักผ่อนดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วเรียนรู้อยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขทุกๆคนค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ หมดเวลาแล้วต้องขอสวัสดีเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ